สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับคลิปนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะครับผมกับแนวทางหวยลาวสตาร์นะครับแล้วก็ลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับ งวดประจำวันที่หกนะครับเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมก็เป็นแนวทางของวันอาทิตย์นะครับวันนี้อาจจะเป็นวันหยุดของใครหลายๆท่านนะครับ ก่อนเข้าไปรับชมแนวทางนะครับขอฝากคำเตือนพี่ๆทุกครั้งแนวทางตัวเลขนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแนวทางในรอบไหนแล้วค่อยตามนะครับผม เมื่อวานนี้ของเรานะครับก็ หลุดอีกแล้วนะครับพี่ๆแนวทางเดินไม่ดีมาน่าจะสองวันแล้วนะครับสองวันหรือสามวันแล้วเนาะ ถ้าเกิดจำไม่ผิดนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับผม เมื่อวานนะครับลาวสตาร์ ลาวสตาร์ผมให้วิ่งสี่รูดศูนย์ไปผลที่ออกนะครับศูนย์ สอง แปดกับสาม เจ็ด ศูนย์ก็มาอยู่หน้าอีกแล้วนะครับผม อืมนะครับ น่าเสียดายนะครับพี่ๆถ้าเกิดมาศูนย์อยู่ตรงหลักหน่วยหลักสิบเนี่ยเราจะมาจะมาสายรูดนะครับถ้าเกิดตัวเจาะไม่มาเนาะ นะครับก็หลุดไปนะครับผมส่วนลาวสตาร์ วี ไอ พี ให้ ศูนย์กับหกนะครับผลที่ออกเก้า สาม เจ็ด หนึ่ง เก้านะครับออกตัวเดิม นะครับลาวสตาร์ออกสาม เจ็ดนะครับเลขล่างลาวสตาร์ วี ไอ พี ออกสาม เจ็ดบนนะครับผม ของเราให้หก หนึ่งนะครับเขาออกหนึ่ง เก้านะครับกับหัวตีลังกาซะงั้นนะครับ ในรอบนี้ก็หลุดนะครับพี่ๆต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับผมรวมถึงพี่แอลด้วยนะครับที่ ติดตามรับชมแนวทางนะครับ สำหรับนะครับแนวทางของวันนี้นะครับก่อนไปรับชมนะครับทุกครั้งนะครับแอดขอฝากบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับพี่ๆสมาชิกเพื่อนใหม่นะครับหรือเพื่อนเก่านะครับยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคท่านใดสนใจนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเป็นบ้านเสี่ยงโชคนะครับท่านใดเข้า ท่านใดสนใจเนาะก็ทักทายสอบถามแอดมินได้นะครับ วันนี้นะครับพี่ๆวันนี้ ลาวสตาร์นะครับหวยลาวสตาร์ผมได้ สายวิ่ง ผมให้วิ่งไปที่เลขเจ็ดนะครับ สายรูดให้ไปที่เลขสามนะครับผม เจ็ด สอง เจ็ด แปด เจ็ด เก้า สาม ศูนย์ สาม สอง สาม แปดนะครับ เม็ดเดียวผมให้ไปที่เจ็ด สาม สองนะครับผม สาม สอง สาม แปดแล้วก็เจ็ด สองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับหวยลาวสตาร์ส่วนลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับ ลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับสายวิ่งนะครับสายวิ่ง ผมให้วิ่งไปที่เลขหกนะครับ สายรูดให้ไปที่เลขสองนะครับผม สองหนึ่ง สองเจ็ด สองเก้า หกสาม หกเจ็ด หกเก้า นะครับเม็ดเดียวผมให้ไปที่ หกสองเก้านะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมสลับแนวทางหวยลาวสตาร์นะครับ ลาวหวยลาวสตาร์ผมให้วิ่งเจ็ดรูดสามนะครับตัวเน้นเจ็ด สอง สาม สอง สาม แปดลาวสตาร์ วี ไอ พี ให้วิ่งหกรูดสองนะครับตัวเน้นสอง หนึ่ง สอง เก้า หก เก้านะครับท่านใดชื่นชอบในรอบไหนก็แคปหน้าจอไว้พิจารณาได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่ๆสมาชิกนะครับทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมแนวทางขอให้เฮงๆปังๆทุกท่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ